กลับมาแล้วเหรอ สภาพยับเยินเลยนะ ไปเดินป่ามานะครับ เป็นยังไงสนุกไหม สนุกดีครับ ได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง คนหนุ่มนี่ดีจังเลยนะ มีเรี่ยวมีแรงเหลือล้นจริงๆ ไม่หรอกครับ <laughs> ผมขอตัวก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่หนุ่ม วันนี้เหนื่อยจังเลยแฮะ สรุปแล้วเจ้านิ้วยาวสิงใครอีกกันแน่ ทุกคนจะปลอดภัยไหมนะ คุณทำยังไงดีล่ะ เริ่มง่วงแล้วสิ เราทำสำเร็จแล้ว ฮะ เสียงของไนท์เหรอ ไนท์ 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 ไม่ได้ยินเสียงเลยเหรอ เราอยู่ในฝันงั้นเหรอ สำเร็จแล้วดาริน พวกเราทำได้แล้ว ในที่สุดแค่นี้ก็สามารถช่วยพี่เกลนได้แล้วนะ อืม แค่นี้เกลนก็กลับมามีชีวิตกลับมามีชีวิตได้แล้ว นี่มันคือที่นายตายงั้นเหรอ ทำไมดารินถึงอยู่ด้วยคนล่ะ เงื่อนไขทุกอย่างครบถ้วน เสียงของเจ้านิ้วยาวงั้นเหรอ แต่ทำไมเสียงเหมือนจาก แต่ทำไมเสียงเหมือนมาจากตัวเราเลยล่ะ ใครจะเป็นคน แล้วใครจะเป็นภาชนะของข้าล่ะหึมา ฉันเอง <laughs> ข้าชอบคนแบบเจ้าซะจริงๆ ข้าจะขี่คอเจ้าเรียบร้อยแล้วกัน แต่ว่านะ ก่อนจะชุบชีวิตใคร ข้าขอกินยายหญิงคนนี้ก่อนนะ อะ เฮ้ย ไม่ได้นะ มันไม่ได้อยู่ มันอะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนะ เงื่อนไขนี่ ข้าไม่ได้กินอะไรมานานแล้ว ก็อยากจะกินยายนี่ให้มีแรงชุบชีวิตหน่อยนะ ดาริน รีบหาที่หลบก่อน ฉันจะได้ไปจัดการไอ้หมอนี่เอง เอ้ย ไอ้ปีศาจตัวนี้เอง แล้วไหนล่ะ เร็วสิ <laughs> ไหน ไหวไหม เลือดไหลไม่หยุดเลย ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ไอ้ปีศาจเวรนี่ น่าจะตายไปพร้อมกับฉันนี่แหละ ดารินฟังนะ อย่าเพิ่งเรียกรถพยาบาล ตอนนี้ รีบเอาศพของเกลนไปซ่อนก่อน แล้วพอตำรวจเปิดปิดคดีแล้วค่อยเอาศพเกลนไปทำลายหลักฐานซะ ไหน ไม่เอาแบบนี้สิ จริงๆ ฉันอยากน่าจะฟังที่ท่านพระคนนั้นเตือนนะ แต่ตอนนี้คงไม่ทันแล้วล่ะ เสียดายที่สุดก็คือเราช่วยเกลนไม่ได้ เกลนไม่ได้เลย หลังจากนี้ขอให้โชคดีนะ ดาริน <laughs> อืม นั่นมันคือห้องไหนเหรอ ทำไมเจ้านิ้วยาวถึงอยากให้เราเห็นเหตุการณ์นี้ล่ะ ทำไมนายถึงอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ดาริน ผมฝัน เห็นดารินอยู่ในห้องนี้ คืนนี้ที่นายตาย เจ้านิ้วยาวมันคงอยากจะได้อยากให้ผมเห็นสินะ ทำไมถึงทำอย่างนั้นล่ะ คืออย่างนี้นะ พี่เกลนน่ะ คือพี่สาวแท้ๆของฉัน แต่พี่ได้เสียไปเพราะอาการป่วย ตอนนั้นฉันรู้สึก ฉันกับไนท์ก็รู้สึกเหมือนกัน โลกทั้งใบมันแตกสลายหมดเลย แต่ไม่นานนัก ไนท์ก็ได้ฟังนิทาน เรื่องเจ้านิ้วยาวของลุนทุน เราทั้งคู่จมปลักกับนิทานเรื่องนี้ จนในที่สุดก็หาวิธีชุบช่วยชีวิตพี่เกลนเจอ แต่ทุกอย่างก็ไม่เป็นอย่างที่เราคิด เธอมีเจ้านิ้วยาวสิงอยู่ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ ผมว่าหลังจากนี้ ผมจะฆ่าตัวตายนะ ฝากดารินช่วยขังเจ้านั่นไว้ในหม้อดินเผานี่ด้วย แล้วช่วยนำให้พระไปไปให้พระ อยู่ในที่อยู่ในป่านะ ทำไม ทำไมต้องจบอย่างนี้ด้วย ขอร้องล่ะ ได้โปรด อย่าทิ้งฉันไปได้ไหม อย่าทิ้งฉันไปได้ไหม ขอร้อง อืม ไม่ต้องร้องไห้นะ ฉัน เธอยังมีเซนกับเฮียนิกอยู่นี่ อยู่นี่ แต่ว่าแต่ อะไรเหรอคะ ศพของเกลนน่ะ เธอเผา เธอได้เผาไปหรือยัง ยังค่ะ ฉันไม่กล้าทำ ผมว่าผมน่าจะช่วยให้เกลนกลับมามาชีวิต กลับมามีชีวิตต่อได้นะ จริงเหรอคะ เดี๋ยวฉันพาไปหาศพของพี่เกลนนะคะ รบกวนด้วยนะคะ อยู่หลังต้นไม้ต้นนี้นะคะ อยู่นี่เองสินะ ผมจะเริ่มชุบชีวิตพี่เกลนแล้วนะ ขอบคุณนะคะ อย่าทำหน้าเหมือนจะร้องไห้อย่างนั้นสิ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจริงๆ <laughs> ขอบคุณที่ทำเพื่อฉันขนาดนี้นะคะ ขอโทษนะคะ ที่ทำที่ฉันทำไปอะไรเพื่อนนายไม่ได้เลย ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกนะ ยังไง ผมก็เตรียมใจไว้แล้วล่ะ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกับผมนะ นมัสการค่ะ หลวงปู่ เจริญพรจะโยม โยมคนนั้นทำสำเร็จแล้วสินะ ใช่ค่ะ ดีจังเลยนะ ถึงอาตมาแค่เคยเตือนไว้ควรปล่อยเรื่องของเคยเอ้ย เคยปล่อยให้เรื่องความเป็นความตายไปแล้ว แต่เหมือนโยมคนนั้นทำให้สำเร็จสินะ คนนั้นทำให้คนทำให้ทุกคนมีความสุขสินะ อาตมาคิดว่าโยมคนนั้นทำถูกแล้ว ค่ะ ครับ หลวงพ่อ เอ้ย หลวงปู่